สวัสดีครับผมช่างตู้ AT shop นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงคลิกร้อยสิบคาบูคันที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับ ที่น้ำมันเครื่องแห้งมา คันนี้ก็ข้อเหวี่ยงเสียก้านสูบเสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า วิธีการตรวจเช็คก้านสูบก็ไม่ยากครับ ให้เพื่อนๆดูระยะ เนี่ยซ้ายขวาให้ตัวได้ อ่าอย่างเงี้ยถือว่าเยอะเลย แล้วก็อีกอย่างนึงชัวร์ๆก็คือ ให้เพื่อนๆดึงตัวเนี้ย เดินหน้าถอยหลัง ถ้ามันมีระยะขยับได้แสดงว่าลูกปืนเริ่มสึกหรอแล้วนะครับ ควรที่จะทำการผ่าเปลี่ยนก้านทันทีในกรณีที่เราต้องคว้านชุดบนนะครับ ถ้าเราไม่ผ่าเปลี่ยนก้านในกรณีที่เราคว้านชุดบนไปใหม่เนี่ย เศษลูกปืนที่มันเริ่มแตกแล้วเนี่ยครับสึกหรอแล้วเนี่ย เวลามันวิ่งไปเนี่ย มันจะสลัดขึ้นไปพร้อมกับน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วมันจะไปเคลือบที่ กระโปรงลูกสูบทำให้กระโปรงลูกสูบเนี่ย เกิดรอยเพราะเศษลูกปืนวิ่งขึ้นไป ก็จะทำให้ลูกสูบเนี่ย สึกหรอหรือเกิดอาการหลวมไวกว่าปกตินะครับ จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนก้านสูบด้วยเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานของลูกสูบนะครับอ่าแล้วก็วิธีการตรวจเช็คอย่างหนึ่งก็คือ ให้จับที่ปลายก้านแบบนี้ แล้วทำการเคาะ อ่า ถ้าดังแบบนี้ก็คือว่าเรียบร้อยครับ อัดก้านใหม่ได้เลย ก็วันนี้ก็เก็บความรู้ฝากไว้เท่านี้ครับ